ตายแล้วไปไหน ตอนเซียนสู ผู้รดน้ำมนต์เปรตเรียบเรียงโดยสิทธาเชตวัน เซียนสูเป็นฆราวาสผู้ปฏิบัติสมาธิและวิปัสสนาตามแนวคำสอนของท่านเว่ยหลาง พระสังฆปรินายกองค์ที่หกแห่งนิกายเซน และปฏิบัติเพิ่มเติมในแนวอานาปานสติจนสำเร็จภายใต้การควบคุมการสอนโดยหลวงพ่อเชยวัดราชบำรุงในตัวเมืองชลบุรี หลวงพ่อเชยหรือที่ชาวบ้านมักเรียกว่าขรัวตาเชยนี้เป็นพระผู้ทรงภูมิจิตภูมิธรรมสูงท่านมรณภาพบนเขาปากแรดหลังจากเผาสังขารร่างของหลวงพ่อเชยแล้วปรากฏว่ากระดูกของท่านเป็นพระธาตุหมดมีอยู่ชิ้นหนึ่งเป็นเนื้อสามกษัตริย์คือมีสามส่วนเป็นเงินทองและนาค เรื่องราวของท่านเซียนสูมีผู้เขียนถึงท่านในหนังสือต่างๆอยู่เสมอแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีเรื่องราวแปลกพิสดารของท่านเซียนสูอยู่อีกมากที่ยังไม่ถูกเปิดเผยให้แพร่หลายออกไปนับเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าศึกษา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ท่านเซียนสูได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ แล้วขึ้นไปบำเพ็ญเพียรอยู่บนเขาปากแรดจังหวัดชลบุรีอันเป็นสถานที่บำเพ็ญเพียรของหลวงปู่เชยมาก่อนนั่นเอง พระภิกษุสูบำเพ็ญภาวนาอยู่ในป่าบนเขาปากแรดได้ไม่นานก็ล้มป่วยเป็นไข้ป่ามาลาเรียอย่างร้ายแรงเพราะยุงก้นปล่องในป่ามีชุกชุมมากเมื่อป่วยเป็นไข้ป่ามาลาเรียถึงขั้นขึ้นสมอง ร้อนถึงลูกหลานต้องพาตัวท่านลงมารักษาที่บ้าน เมื่อหายป่วยดีแล้วพระภิกษุสูก็กลับขึ้นไปบำเพ็ญเพียรอยู่บนเขาปากแรดอีกครั้งทำความเพียรแผดเผากิเลสอยู่ได้พรรษาเดียวก็ต้องสึกเพราะลูกๆและสานุศิษย์ช่วยกันอ้อนวอนให้ท่านสึก เนื่องจากเห็นว่าท่านเซียนสูมีอายุมากไม่อยากให้ท่านไปลำบากอยู่คนเดียวในป่าและกลัวท่านจะกลับเป็นมาลาเรียขึ้นสมองอีกครั้ง ท่านเซียนสูได้ละร่างสังขารจากโลกนี้ไปอย่างนักปฏิบัติธรรมชั้นสูงเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีคืนวันอังคารที่สิบเจ็ดเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ยี่สิบสอง อายุได้ เจ็ดสิบสอง ปี ท่านเซียนสูละทิ้งสังขารขณะที่ท่านนั่งสมาธิอยู่ที่หน้ารูปจำลองของหลวงปู่เชยในบ้านพักของท่าน เป็นการเข้าสมาธิแล้วถอดจิตออกจากร่างไปตามแบบเซียนผู้วิเศษหรือตามแบบนักพรตผู้เชี่ยวชาญทางเจโตวิมุตตินับเป็นการหมดสิ้นอายุไขอย่างปัจจุบันทันด่วนโดยที่ลูกหลานและเหล่าสานุศิษย์ไม่รู้ล่วงหน้ามาก่อนเลยคือหมายความว่าท่านเซียนสูไม่มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยแต่อย่างใดสุขภาพพลานามัยของท่านยังแข็งแรงดีเป็นปกติอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ตลอดเวลา ไม่มีเขาสัญญาณว่าท่านจะถึงแก่กรรมอย่างกระทันหันเลยแต่ครั้นพอตกถึงกลางคืนท่านก็นั่งสมาธิถอดจิตไปเงียบๆความจริงท่านเซียนสูได้ฝึกเข้าสมาธิ หัดตายมาแล้วเป็นเวลาสองเดือนก่อนที่ท่านจะได้ตายไปจริงๆ การฝึกเข้าสมาธิหัดตายของท่านเซียนสูนี้หมายถึงการสลัดจิตให้หลุดพ้นจากการปรุงแต่งอารมณ์โดยสิ้นเชิง จนเซลล์ในส่วนต่างๆของร่างกายหยุดนิ่งกว่าหยุดแม้แต่ลมหายใจก็หยุดไปด้วยท่านเซียนสูเรียกวิธีการนี้ว่าชนะความตาย ถ้าจะเทียบกับหลักวิชาแล้วเข้าใจว่าท่านเซียนสูเข้าสมาธิถึงอรูปฌานหรือฌานที่แปดแล้วจึงถอยจิตออกมาอยู่ระดับจตุตฌานหรือฌานที่สี่แล้วจึงถอดจิตออกจากร่างไประหว่างฌานที่สี่กับฌานที่ห้าคืออากาสานัญจายตนะฌาน ก่อนที่จะทิ้งสังขารไปนี้ท่านเซียนสูเคยกำหนดวันตายของท่านไว้ล่วงหน้าแล้วว่า ท่านจะตายเมื่ออายุได้เจ็ดสิบสองปีเพราะสิ้นอายุไขตามกฎแห่งกรรมแต่ลูกหลานและสานุศิษย์ไม่ค่อยเชื่อคิดว่าท่านคงพูดเล่น วันที่สิบหกเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบสองท่านเซียนสูได้เดินทางจากชลบุรีมายังวัดทุ่งสาธิตและได้มอบปลอดวิเศษให้กับพระอาจารย์ศรีนวลเจ้าคุณโสพลวชิระธรรมเพื่อทูลเกล้าถวายปลอดวิเศษแด่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช พระอาจารย์ศรีนวลกล่าวว่าอาจารย์สูยังแข็งแรงมีอนามัยดีมากใบหน้าอิ่มเอิบเบิกบานไม่มีเขาเจ็บป่วยเลยแต่พอวันรุ่งขึ้นที่สิบเจ็ดเมษายนสอง พันห้าร้อยยี่สิบสอง เวลาสองทุ่มเศษ ท่านอาจารย์สูก็ถึงแก่กรรมด้วยการเข้าสมาธินั่งถอดจิตไปอย่างสงบเงียบ ก่อนถึงแก่กรรมท่านเซียนสูได้สั่งสอนลูกๆของท่านว่าเมื่อท่านจากไปแล้วขอให้รีบเผาศพท่านเสียในเวลาสามวันทั้งนี้เพราะท่านไม่ต้องการให้ศพของท่านสร้างความเดือดร้อนให้แก่คนอื่น แต่พระอาจารย์ศรีนวลวัดทุ่งสาธิตและเหล่าศิษยานุศิษย์ผู้ใหญ่อีกหลายท่านได้ปรึกษากันและเห็นพ้องกันว่าไม่ควรจะรีบเผาศพท่านเซียนสูในเวลาสามวันควรจะเก็บศพท่านไว้หนึ่งร้อยวันเพราะเห็นว่าท่านเซียนสูมีลูกศิษย์มากถ้ารีบเผาเร็วเกินไปจะทำให้ลูกศิษย์คนอื่นๆที่ยังไม่ทราบข่าวตำหนิเอาได้ และเวลาหนึ่งร้อยวันก็เป็นเวลาที่เหมาะสมไม่ช้าไม่เร็วเกินไป ภายหลังพระราชทานเพลิงศพท่านเซียนสูแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่วัดนอกอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี คุณสวัสดิ์อุทัยศรีศิษย์คนสำคัญท่านหนึ่งได้นมัสการขอร้องให้พระอาจารย์ศรีนวลวัดทุ่งสาธิตช่วยใช้กระแสญาณติดต่อกับดวงวิญญาณท่านเซียนสูเพราะอยากจะทราบว่าท่านเซียนสูไปเสวยสุขอยู่ชั้นใด พระอาจารย์ศรีนวลได้นั่งสมาธิติดต่อกับดวงวิญญาณท่านเซียนสูในคืนวันหนึ่งก็ได้รับทราบจากดวงวิญญาณท่านเซียนสูว่าท่านเซียนสูสำเร็จเป็นพระอริยบุคคลชั้นอนาคามีแล้วและไปเสวยสุขอยู่ชั้นพรหมสุทธาวาส เพื่อความแน่นอนคุณสวัสดิ์อุทัยศรีจึงได้ขอร้องให้บุตรสาวคนเล็กของท่านเซียนสูชื่อทิติมาหรือติ๊กได้ทำการตรวจสอบอีกครั้งคุณทิติมาเป็นผู้ได้รับการฝึกหัดสมาธิจากอาจารย์สูมาแล้วจนได้สมาธิถึงขั้นสามารถถอดจิตมโนมยิทธิออกจากร่างได้ เป็นที่ยอมรับของท่านอาจารย์สูผู้เป็นบิดาว่าเธอสามารถเข้าและออกสมาธิได้รวดเร็วด้วยความชำนาญหรือเรียกว่าขั้นวสี คุณทิติมาได้เข้าสมาธิติดต่อกับวิญญาณท่านเซียนสูผู้เป็นบิดาแล้วเล่าว่าเธอได้ถอดจิตด้วยวิธีมโนมยิทธิติดตามไปพบท่านเซียนสูที่ภพภูมิแห่งหนึ่งแต่เธอไม่ทราบลำดับขั้นตอนของผู้เจริญสมถะและวิปัสสนา จึงไม่รู้ว่าภพภูมิที่ท่านอาจารย์สูอยู่นั้นเป็นภพภูมิชั้นใดกันแน่ดังนั้นจึงได้ถามท่านเซียนสูว่า เตียสำเร็จแล้วหรือยัง วิญญาณท่านเซียนสูตอบว่ายังแต่บางครั้งเตียก็มองไม่เห็นตัวเองเหมือนกันคราวหน้าถ้าลูกมาก็คงจะไม่พบเตียอีก เมื่อได้รับคำตอบจากท่านเซียนสูเช่นนี้ก็พอจะประเมินได้ว่าท่านเซียนสูเข้าขั้นพระอริยบุคคลชั้นอนาคามีแล้วซึ่งจะไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีกหากแต่จะบำเพ็ญเพียรต่อไปในชั้นพรหมสุทธาวาสแล้วสำเร็จอรหันต์บนนั้นเข้าสู่พระนิพพานต่อไป หรือถ้าท่านเซียนสูมีอุดมการณ์มุ่งเสวยชาติเป็นพระโพธิสัตว์ท่านอาจจะยับยั้งไม่เอาภูมิจิตภูมิธรรมขั้นพระอรหันต์และไม่ยอมเข้าสู่พระนิพพาน หากจะทรงตัวอยู่ในระดับอนาคามีโพธิสัตว์เพื่อคอยอยู่ช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลายตามคติโพธิสัตว์ฝ่ายมหายาน อีกครั้งหนึ่งคุณบุญเกตกลับจากบางแสนโดยสามีทำหน้าที่ขับรถเผอิญมีเด็กวิ่งตัดหน้ารถในระยะกระชั้นชิดแม้จะเบรกแล้วก็ไม่มีทางรอดพ้นจากการชนเด็กไปได้และถ้าชนเด็กจะต้องตายแน่ แต่กลับเกิดอัศจรรย์เด็กคนนั้นลอยไปทางข้างหลังราวกับมีมือลึกลับซึ่งมองไม่เห็นกระชากร่างไปแล้วค่อยๆล้มลงริมถนนโดยที่เด็กคนนั้นไม่ได้รับบาดเจ็บและไม่ร้องไห้ สามีคุณบุญเกตมือไม้สั่นไปหมด รีบขับรถไปหาเซียนสูที่บ้านในเมืองชลบุรี เพียงแต่โผล่หน้าเข้าไปในบ้านท่านเซียนสูก็พูดขึ้นลอยๆว่าเมื่อครู่นี้ได้ช่วยชีวิตเด็กไว้คนหนึ่งมันจะถูกรถชนอยู่แล้ว ท่านเซียนสูพูดเช่นนี้คุณบุญเกตและสามีต่างก็ตกตะลึงนั่นแสดงว่าท่านเซียนสูมีตาทิพย์ล่วงรู้เหตุการณ์ได้ล่วงหน้าครั้นเมื่อลูกศิษย์ขับรถจะชนเด็กท่านเซียนสูก็ส่งพลังจิตอภินิหารไปช่วยไว้ดังกล่าว นอกจากจะให้ความสงเคราะห์ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันแล้วท่านเซียนสูยังได้ช่วยเหลือพวกวิญญาณหรือภูตผีอีกด้วย การที่พวกวิญญาณมาขอความช่วยเหลือจากท่านเซียนสูเพราะพวกวิญญาณมีความเคารพเลื่อมใสในเมตตาพรหมวิหารของท่านเซียนสู เมตตาพรหมวิหารเป็นสัจธรรมในพระศาสนามีอานุภาพมากผู้ที่เจริญเมตตาพรหมวิหารธรรมอยู่เนืองนิดและเจริญวิปัสสนาควบคู่กันไปด้วย ย่อมเป็นที่รักที่เคารพของมนุษย์ตลอดทั้งผีสางและเทวดา ท่านเซียนสูเล่าให้ลูกศิษย์ฟังว่าครั้งหนึ่งมีผีเปรตมาพบท่านในตอนกลางคืนลืมตาก็เห็นหลับตาก็เห็นเป็นเปรตที่มีร่างสูงใหญ่เท่าต้นตาลนุ่งห่มผ้าขาวมีปากเท่ารูเข็มไม่รู้ว่าจะกินอาหารได้อย่างไรเปรตได้ขอร้องให้ท่านเซียนสูช่วยรดน้ำมนต์ให้ ท่านเซียนสูแปลกใจจึงถามเปรตว่า เป็นผีเป็นเปรตจะรดน้ำมนต์ได้อย่างไร เปรตตอบว่าผีหรือเปรตเดิมก็มาจากคนเมื่อคนตายแล้ว จิตก็เคลื่อนจากตัวมาเป็นผีเปรตโดยที่ความรู้สึกนึกคิดทุกอย่างยังเหมือนคนอยู่ไม่เปลี่ยนแปลง จะเปลี่ยนก็แต่รูปร่างจากคนมาเป็นรูปร่างเปรตเท่านั้นเมื่อคนรดน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ได้เปรตก็รดน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ได้เหมือนกัน เพราะเกิดเป็นเปรตก็มีความทุกข์กายทุกข์ใจเหมือนมนุษย์ ท่านเซียนสูได้ฟังแล้วก็นึกขำเปรตมาขอรดน้ำมนต์ก็เพิ่งจะเคยได้ยินได้ฟังนี่แหละเรื่องแบบนี้ไม่เห็นมีกล่าวไว้ในพระไตรปิฎกเลยสงสัยเปรตจะติดอุปทานมาตั้งแต่สมัยเป็นมนุษย์คือเมื่อครั้งเป็นมนุษย์เคยรดน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์มาแล้ว ครั้นพอตายมาเป็นเปรตก็อยากรดน้ำมนต์อีกเพราะความเคยชิน รดน้ำมนต์แล้วจะพ้นบาปกรรมได้หรือท่านเซียนสูถาม เปรตตอบท่านว่า ท่านอาจารย์เป็นผู้ปฏิบัติตนอยู่ในศีลกินในธรรมมีเมตตาพรหมวิหารแผ่ไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่เนืองนิดท่านอาจารย์เป็นผู้มีบุญบารมีธรรมสูงเป็นโพธิสัตว์ช่วยเหลือสรรพสัตว์ให้รอดพ้นจากทุกภัยเพียงแต่ท่านอาจารย์มีความตั้งใจจะสงเคราะห์ข้าพเจ้าเท่านั้นอำนาจกุศลผลบุญของท่านอาจารย์ก็จะช่วยให้ข้าพเจ้าพ้นจากห้วงทุกข์ได้ไปเกิดใหม่ในภพภูมิที่ดีกว่านี้ท่านเซียนสูได้ฟังก็เกิดความสงสารเมื่อเปรตมีความเชื่อมั่นอย่างนั้นท่านจึงบอกให้เปรตสำรวมใจรับเอาศีลห้าไปปฏิบัติและสอนให้ละทิ้งความโลภความโกรธและความหลงผิดคิดชั่วทั้งหลายให้เคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เปรตก็รับว่าจะพยายามปฏิบัติตามให้ได้ จากนั้นท่านเซียนสูก็อธิษฐานจิตให้ตัวท่านสูงเท่าเปรตแล้วเอาน้ำมนต์รดหัวเปรตแผ่เมตตาเอากุศลผลบุญของท่านที่ได้สร้างมาให้เป็นพลังอำนาจช่วยสงเคราะห์ให้เปรตได้สมปรารถนาตามสมควรแก่วาสนาตามกฎแห่งกรรม ศาลเจ้าของคนจีนบางแห่งมีความเป็นอยู่อย่างซอมซ่อและไม่ค่อยจะมีคนนับถือเท่าใดนักเจ้าประจำศาลก็มาขอร้องให้ท่านเซียนสูช่วยเหลือนี่ก็นับเป็นเรื่องแปลกที่เจ้าประจำศาลซึ่งเป็นเทวดามาขอให้มนุษย์ช่วยเหลือแสดงว่าท่านเซียนสูมีภูมิจิตภูมิธรรมสูงเป็นที่รักที่นับถือ ของเทวดาและอมนุษย์ทั้งหลายอย่างน้อยท่านเซียนสูจะต้องได้โสดาบันแล้วในตอนนั้น ท่านเซียนสูก็ได้เมตตาช่วยเหลือเจ้าประจำศาลของคนจีน โดยการอธิษฐานจิตด้วยพลังอานุภาพของศีลสมาธิและปัญญาปรากฏต่อมาว่าศาลเจ้าแห่งนั้นได้มีคนจีนหลั่งไหลไปกราบไหว้เซ่นสรวงมากมายฐานะการเงินของศาลเจ้าก็ดีขึ้นจนสามารถสร้างศาลได้ใหม่ใหญ่โตสวยงาม ยังมีเรื่องเกี่ยวกับไสยศาสตร์ที่แปลกอีกเรื่องหนึ่งท่านเซียนสูเล่าว่าหมอผีมีชื่อเสียงคนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดระยองชอบทำเสน่ห์ยาแฝดและปล่อยคุณไสยสร้างความทุกข์ความเดือดร้อนให้กับคนอื่นเป็นอันมาก ท่านเซียนสูจึงได้ว่ากล่าวตักเตือนหมอผีผู้นั้นว่าจงเลิกกระทำคุณไสยเสียเถิดเพราะเป็นวิชาบาปสร้างเวรสร้างกรรมจงหันมาปฏิบัติธรรมเจริญศีลภาวนาเอามรรคผลนิพพานดีกว่าจะได้พ้นทุกข์พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด เมื่อถูกตักเตือนหมอผีผู้นั้นก็โกรธมากได้ส่งปีศาจกุมารทองให้มาทำร้ายท่านเซียนสูถึงที่บ้านในเมืองชลบุรี ขณะที่ท่านเซียนสูกำลังนั่งเจริญวิปัสสนาโดยกุมารทองได้เข้ามากระตุกเส้นผมท่านเซียนสูแรงๆแต่ท่านก็วางเฉยกุมารทองเห็นเช่นนั้นมันจึงกำเริบใจได้เข้ามากระตุกเส้นผมอีกเป็นครั้งที่สองท่านเซียนสูก็ยังวางเฉยอีก สุดท้ายกุมารทองก็ต้องสิ้นฤทธิ์พ่ายแพ้กลับไป ฝ่ายหมอผีเห็นกุมารทองของตนพ่ายแพ้กลับมาก็เกิดอาการเสียใจก่อนที่สุดท้ายจะกลายเป็นบ้าไป ท่านเซียนสูกล่าวว่าคนที่คุมสติอยู่กับตัวไม่มีใครจะทำอะไรได้ คนที่เล่นวิชาต่างๆเช่นน้ำมันผีน้ำมันพรายเปรียบเหมือนคนที่ขาดสติคนที่ขาดสติจะทำร้ายคนที่มีสติได้อย่างไร ฐานะความเป็นอยู่ของท่านเซียนสูอยู่อย่างพอกินพอใช้หาได้ร่ำรวยไม่ทำให้ชาวบ้านใกล้เคียงนินทาว่าเซียนสูดีแต่ช่วยเหลือผู้อื่นไม่รู้จักช่วยเหลือครอบครัวตัวเองปล่อยให้ลูกเมียอาศัยอยู่ในบ้านในสภาพที่ซอมซ่อคับแคบ ท่านเซียนสูได้ฟังคำนินทาแล้วก็ขบขันท่านจึงบอกลูกเมียว่าจะสร้างบ้านให้อยู่ใหม่เวลานั้นท่านเซียนสูมีเงินอยู่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นลูกสาวคนโตถึงกับถอนใจและปรารภว่า เตียอย่าล้อเล่นหน้ามีเงินอยู่แค่หนึ่งร้อยบาทจะสร้างบ้านได้อย่างไร ท่านเซียนสูก็ยืนยันว่าสามารถสร้างได้ก็แล้วกันที่ดินสำหรับจะสร้างบ้านนี้ได้เช่าไว้จากวัดกำแพงชลบุรี ดังนั้นท่านเซียนสูจึงได้จ้างลูกสาวคนโตกับเด็กให้ขุดหลุมเพื่อฝังเสาคนละสิบห้าบาท หลังจากขุดหลุมสำหรับฝังเสาได้ไม่กี่วันก็ปรากฏอัศจรรย์ว่ามีคนขนอิฐขนปูนขนทรายมาให้และยังมีคนมาช่วยสร้างบ้านให้เป็นการใหญ่ จนสำเร็จเป็นตัวบ้านในเวลาไม่นาน ความสำเร็จในการสร้างบ้านนี้เกิดจากการอธิษฐานจิตของท่านเซียนสูนั่นเองคืออธิษฐานขอให้มีคนมาช่วยสร้างบ้านให้ โดยที่ท่านไม่ต้องเอ่ยปากขอร้องแต่อย่างใดแต่ด้วยพลังอานุภาพของสัจจะอธิษฐานได้ไปดลบันดาลใจให้ผู้คนที่ฝักใฝ่ในบุญมาช่วยกันสร้างบ้านให้กับท่าน ในการปฏิบัติสมาธิวิปัสสนาท่านเซียนสูได้สอนลูกศิษย์ทั้งหลายว่าการทำสมาธิวิปัสสนาจะต้องมีจุดมุ่งหมายเพื่อขัดเกลากิเลสให้หมดสิ้นไปจากกมลสันดานของเราเองไม่ใช่เพิ่มพูนกิเลสให้มากขึ้น จะต้องพยายามทำลายความโลภความโกรธความหลงงมงายให้หมดสิ้นไปจากสันดานนักปฏิบัติสมาธิวิปัสสนาที่แท้จริงจะต้องเข้ากรรมฐานได้เมื่อได้กรรมฐานแล้วจะต้องปล่อยวางกรรมฐานแล้วเข้าวิปัสสนาเป็นขั้นๆไป มีหลายคนได้กรรมฐานถึงขั้นปฐมฌานแล้วเห็นภาพนิมิตต่างๆในอุปจารสมาธิก็หลงผิดคิดว่าตนสำเร็จธรรมแล้วบางคนได้ฤทธิ์ก็เลยติดอยู่ในฤทธิ์นั้นไม่อาจทิ้งฤทธิ์ได้เลยตั้งตัวเป็นเกจิอาจารย์ใหญ่หลงติดอยู่ในลาภสักการะที่ชาวบ้านชาวเมืองนำมาถวาย พอมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาว่าตนเป็นอาจารย์ผู้วิเศษก็หลงติดในชื่อเสียงนั้นจนลืมหนทางที่จะปฏิบัติให้พ้นทุกข์คือวิปัสสนาอันเป็นหลักคำสอนอันประเสริฐสูงสุดของพระพุทธศาสนา นี่เรียกว่าแทนที่จะใช้ฌานสมาธิเป็นอาวุธต่อสู้กับกิเลส กลับใช้ฌานสมาธิสร้างสมกิเลสให้พอกพูนขึ้นในสันดานของตนเอง ท่านเซียนสูกล่าวอีกว่า คนที่อวดอ้างว่าข้าได้มรรคผล เมื่อยังมีตัวข้าอยู่ คือยึดถือรูปนามขันธ์ห้าอยู่ จะบรรลุมรรคผลได้อย่างไร อิทธิปาฏิหาริย์และอภิญญาจิตอีกสี่ประการ เช่น หูทิพย์ ตาทิพย์ รู้ใจผู้อื่น และระลึกชาติได้นั้น เป็นเพียงละครตลกตลกเท่านั้น อภิญญาจิตเป็นเพียงกีฬาทางจิต หรือเครื่องเล่นในยามว่างของผู้ทรงฌานสมาบัติเท่านั้น ดังนั้นจึงไม่ควรใฝ่ใจในอิทธิฤทธิอภิญญาจิตให้มากนัก เพราะไม่ใช่หนทางที่จะนำตนให้พ้นทุกข์ได้ ท่านเซียนสูท่านได้ผ่านอภิญญาจิตมาหมดแล้ว ท่านมีความเห็นว่าอภิญญาทั้งห้าประการ ยกเว้นอาสวัคยญาณ มีอานุภาพเปรียบได้กับยาแก้ปวดหายชั่วคราว แต่การทำจิตใจให้บริสุทธิ์ปราศจากกิเลสตัณหาอุปทานได้หมด จะทำให้พ้นจากความทุกข์และพบกับความสุขอันถาวร